ชัวร์แน่แชร์ต่อได้เลยค่ะกำหนดโอนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทให้กับกลุ่มบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มคนพิการใครอยู่กลุ่มไหนบ้าง คอมเมนต์รายงานตัวกันด่วนเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ สิบสี่ กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ก่อนไปรับชมใครยังไม่เคยกดติดตาม บุ๋มฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าดีมีประโยชน์ฝากกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ บุ๋มก็จะมาพูดถึงเรื่องของการกำหนดโอนเงินนะคะสำหรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น นั่นเองนะคะ ก็มีข่าวออกมานะคะว่ามีการกำหนดวันโอนเงินกันแล้วนั่นเองนะคะ แต่ชัวร์หรือไม่นั้นนะคะ ก็รอดูหลังวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนะคะทุกคนนะ ซึ่งกำหนดโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ คลังมีการกำหนด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด กันยายนนี้นะคะ ให้กับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนและกลุ่มคนพิการที่มีบัตรคนพิการนั่นเองค่ะ จำนวนกลุ่มนี้นะคะ คนพิการ สองจุดหนึ่ง ล้านคน ไม่ได้จำกัดอายุหรือว่ารายได้นะคะ ใครที่เป็นผู้พิการนะคะ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ อาชีพอะไร รายได้เท่าไหร่ คือมีสิทธิ์ได้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะคะ สำหรับคนที่ขึ้นทะเบียนกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ย ก็จะเป็นผู้ที่มีสิทธิ์นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ กลุ่มที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้ผ่านบัตรประชาชนนะ เข้าผ่านบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะคะ จำนวน สิบสามจุดห้า ล้านคนนั่นเองนะคะ ซึ่งไทม์ไลน์นะคะ กรมบัญชีกลางนั้นจะเป็นคนโอนเงินให้ดังนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน โอนเข้าให้กับกลุ่มคนผู้พิการนะคะ ที่มีบัตรคนพิการค่ะ สองจุดหก ล้านคน และผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขหลังบัตรประชาชนนั้นเป็นเลขศูนย์นะคะ ต่อมาวันที่ ยี่สิบหก ค่ะ โอนให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขหลังบัตรประชาชน หนึ่ง สอง และ สาม นะคะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ผู้มีสิทธิ์นะคะ ได้รับสวัสดิการแห่งรัฐที่มีเลขหลังบัตรประชาชน สี่ ห้า หก เจ็ด และวันที่ สามสิบ กันยายน หกเจ็ด นะคะ โอนให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขหลังบัตรประชาชน แปด และ เก้า นั่นเองนะคะ ตามนี้เลยนะคะ คนที่ได้รับสิทธิ์นั้นจะต้องเลขบัตรเลขท้ายนะคะ ตามที่แจ้งได้เลยนะคะ เลขตัวเลขเนี่ยจะต้องเป็นตัวเลขท้ายบัตรด้วยทุกคน เอาบัตรมาดูนะคะ ว่าตัวเองนั้นเลขที่เท่าไหร่นะคะ เลขอะไรบ้างนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ พี่ป้านาคนไหนที่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์นะคะ รีบดำเนินการผูกพร้อมเพย์กันได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่ามีการอัปเดตหรือว่าเปลี่ยนแปลงในข้อมูลตรงส่วนไหน บุ๋มจะรีบนำมาอัปเดตให้กับพี่ป้านาทุกคนได้รับทราบนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ